เขารักเราจริงๆหรือเปล่า จริงๆแล้วคุณกับเขารักกันหรือเปล่า สำหรับใครที่กำลังมีประเด็นในเรื่องของความรัก คุณกำลังรู้สึกผิดหวังน้อยใจ และก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนรู้สึกว่าคนรักของเราไม่ได้รักเรา หรือสงสัยว่าเขารักเราหรือเปล่า คลิปนี้เป็นของคุณ ใครที่กำลังมีความรู้สึกแบบนี้บ้าง อยากจะรู้ว่าคนรักของคุณเขารักคุณจริงๆหรือเปล่า และจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกันค่ะ ขอดูพลังงานก่อน Two of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุม สำหรับ Two of Swords นะคะ คือความนิ่งเงียบ การจับจ้องเฝ้าดูสังเกตอะไรแบบนี้ Eight of Swords แปดดาบค่ะ การคิดมาก วิตกกังวล ระแวง คิดอะไรไป ไปเกินกว่าที่ปัจจุบันจะเป็น หรือคิดอะไรไปเกินกว่าเหตุก็ได้เหมือนกัน ห้าถ้วยค่ะ Five of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน สำหรับไพ่ห้าถ้วยเป็นความผิดหวังเสียใจ โอ้โห พลังงาน Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญนะคะ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกเลือกการเปรียบเทียบ แล้วก็อะไรเยอะแยะเลยนะ Strength ค่ะ ความดื้อดึง นะ ความเอาแต่ใจดื้อดึง การพยายามที่จะควบคุมบางสิ่งบางอย่าง เขารักเราหรือเปล่า Temperance ค่ะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การ balance ความสัมพันธ์ balance อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ balance นะคะ The Justice ความยุติธรรม เริ่มมีฝ่ายที่เรียกหาความยุติธรรมแล้ว Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญค่ะ ชาวราศีธาตุดินเหมือนกันนะคะ หกเหรียญมีการให้อภัยกันให้โอกาส Two of Wands ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ไพ่ของคู่รักคนรักนะคะ The Lovers โอ้ยเกือบจะไม่ออกมาแล้วนะ เกือบแล้วนะ นึกว่าจะไม่ออกใช่ไหมคะ The Lover ออกมาจนได้นะในที่สุด ค่อยเป็นคำถามที่น่าตอบหน่อยนะ ไพ่ปิดท้ายสำรับนะคะ เป็นไพ่มหาดเล็กถือไม้เท้าค่ะ สำหรับคำตอบนี้ในแรนดอมนี้นะคะ ที่ถามว่า เขารักคุณหรือเปล่า จริงๆแล้วเขามีใจให้คุณไหม เขารักคุณหรือเปล่า ต้องตอบว่ารักนะคะ นี่คือไพ่ The Lovers ไพ่ The Lovers เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรัก คุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็นความรักที่มีการผูกด้ายแดงต่อกันไว้ สิ่งที่ confirm ก็คือไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเป็นคู่ชีวิต หรือการที่คุณเคยเป็นคู่ชีวิตกันมาก่อน หรือเคยมีช่วงชีวิตในการใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อน นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่หกเหรียญค่ะ นี่คือการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ การเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นส่วนหนึ่งที่ขาด หรือเป็นอะไรที่ขาดไปสำหรับอีกคนนึง สำหรับสามใบนี้บ่งบอกได้ว่านี่คือพลังงานของ soulmate คุณกับเขาเป็น soulmate หรือคู่ชีวิตนะคะ แต่ทำไมมันมีปัญหาบ้าขนาดนี้อีลุงตุงนางไปหมดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอเคมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ Justice ค่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม มันมีความไม่ยุติธรรมเลย อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกที่เป็นอยู่แบบตอนเนี้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยค่ะนะ เหนื่อยกับการตามเขา เหนื่อยกับการที่พยายามที่จะอยากรู้อะไรหรือว่าอยากจะทำให้มันง่ายขึ้น คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับมันมาก คุณทำเท่าไหร่ มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ รู้สึกว่าเขาด้อยค่าคุณ เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเลย เขาเห็นคนอื่นสำคัญกว่าคุณ รู้สึกว่าคุณผิดหวัง ผิดหวังมากๆในตัวของเขา หลายๆครั้งที่ทำให้คุณน้อยใจ แล้วก็ผิดหวังในตัวของเขามากๆ แปดดาบ เขากำลังทำให้คุณรู้สึกคิดมาก กังวลไปหมดทุกเรื่อง แล้วก็เขากำลังทำให้คุณไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว พูดไปเยอะแล้ว อยากจะอยู่เงียบๆ แบบนั้นใช่ไหม ตอนนี้คุณกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ไหม ถ้าหากว่าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ ไพ่บอกกับคุณว่า ลองมองในอีกมุมหนึ่งดูบ้าง ในขณะที่คุณรู้สึกแบบนี้ ในความสัมพันธ์แล้ว มันบ่งบอกถึงอะไร ไพ่นี้บ่งบอกถึงอะไรนะคะ ไพ่บอกว่าคุณกับเขาเป็นคู่โซเมต เป็นคู่ที่มีความจะเป็นคู่กันมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะระหว่างคุณกับเขา ไพ่ปิดท้ายสำรับ มหาเด็กถือไม้เท้า หมายถึงการพูดคุย การเจรจาสื่อสาร การติดต่อ การสื่อสารซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขา ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ คุณต้องปรับนะคะ แล้วก็ balance ตัวนี้สำหรับคู่ไหนที่คะที่อาจจะคุยกันน้อย อาจไม่มีเวลาคุยกันหรือคุยกันน้อย คุณต้องเพิ่มเวลาคุยกันให้มากกว่านี้สำหรับคู่ไหนที่คุยกันเยอะอยู่ แต่ก็ยังเป็นอยู่ แปลว่าคุณสื่อสารผิดวิธีนะคะ คุณยังสื่อสารได้ไม่ตรงกับที่คุณต้องการนะ นะคะ มันเป็นอย่างนี้อยู่นะ ไพ่บ่งบอกถึง Temperance ค่ะ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร ลองปรับเปลี่ยนดู ลองวิธีการสื่อสารและการเข้าใจนะคะ ลองปรับดูนะ Justice ค่ะ Justice บ่งบอกถึงความไม่ยุติธรรม แต่ในอีกด้านหนึ่ง ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงใจเขาใจเรานั่นเองนะคะ สำหรับ Justice ความหมายที่เป็นในทาง โดยส่วนรวมแล้วมักจะหมายถึงสูงสุดคือเป็นข้อกฎหมายนะคะ ข้อกฎหมายข้อบัญญัติอะไรที่มันมีความถูกต้องและยุติธรรมอยู่ตรงกลางที่มันยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย ถ้าหากว่าเป็นสังคมที่เล็กลงมาก็จะหมายถึงกฎระเบียบ แต่ถ้าหากเป็นคนรักแล้วก็มันหมายถึงใจเขาใจเราค่ะ ใจเขาใจเราที่มันเท่าเทียมกัน มีความยุติธรรมเท่าๆกันนะคะ ตรงนี้ขาดไปบ้างหรือเปล่า ถ้ามันใช่ลองดูและพิจารณาดูค่ะ Strength ค่ะ การพยายามที่จะควบคุม การพยายามที่อยากจะรู้อะไร พยายามที่ทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคุณสามารถจะควบคุมความสัมพันธ์และควบคุมเขาได้ หรือไพ่อาจจะเป็น vice versa เขาพยายามจะควบคุมคุณก็เช่นเดียวกัน นี่คือหนึ่งปัญหานะคะ ห้าเหรียญคือความน้อยเนื้อต่ำใจจริงค่ะ การคิดมาก การรู้สึกว่าขาดแคลนความไม่เท่ากันนะ ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ ห้าถ้วยนะคะ คือความรู้สึกผิดหวัง ซ้ำเช่าเศร้าใจเสียใจ การคิดมากเกินกว่าเหตุ แล้วก็สองดาบการนิ่งเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร จริงๆแล้วนะคะ ในอีกมุมหนึ่งนั้นก็คือ การที่คุณห้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงการที่คุณอาจจะต้องยอมรับ ไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ที่มีถ้วยสองถ้วยตั้งอยู่และสามถ้วยล้มลงไป หลายๆคนที่เป็นแบบนี้นะคะถ้าหากว่าคุณไม่ยอมรับกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเรื่องแย่ๆที่มันผ่านไปแล้วยังเก็บมาในเรื่องของความรู้สึกมันจะทำให้คุณสะสมเหมือนที่คุณสะสมถ้วยที่ล้มเอาไว้จนมองไม่เห็นถ้วยที่ยังดีอยู่ นะแปดดาบค่ะคุณคิดกังวลมากไปหรือเปล่า มีการคิดที่กับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดโดยการคิดจากพื้นฐานเดิมที่เคยมี คิดจากสิ่งที่คุณทำอะไรไม่ได้แน่นอนคุณต้องคิดไปในทางที่ลบแล้วก็ร้ายอยู่แล้ว ห้าเหรียญค่ะมีการเปรียบเทียบระหว่างคุณกับเขาบางทีมันสิ่งนี้อาจจะเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจที่คุณมีของคุณเองก็ได้เขาได้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็สองดาบค่ะ คุณเลือกที่จะเงียบผิดเวลาหรือเปล่าบางครั้งเมื่อถึงเวลาอธิบายคุณไม่อธิบายเมื่อถึงเวลาต้องพูดคุณไม่พูด และเขาก็เช่นเดียวกันเมื่อถึงเวลาที่จะต้องพูดกลับไม่พูดหรือเวลาที่อธิบายไม่อธิบายจึงทำให้ต้องไปหาคำตอบกันเอาเอง ในความรักนะคะ ยังมีสิ่งนี้อยู่ ไพ่หกเหรียญมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันแต่ในอีกความหมายหนึ่งก็คือการให้อภัยค่ะ การให้โอกาสการให้อภัย ในเรื่องราวของความรักหรือบนเส้นทางของความรักยังมีเรื่องอีกเยอะมากที่คุณยังจะต้องไม่ถือสาและให้อภัยกันและกัน ถ้าการที่คุณ ไปเก็บทุกๆเรื่องราวมาไว้เป็นขยะในใจแน่นอนคุณจะรู้สึกหนักและก็เหนื่อย ถ้าคุณคิดระแวงไปกับทุกๆเรื่องที่เข้ามามันจะทำให้คุณรู้สึกแบบแปดดาบแน่นอน ถ้าคุณ ไม่ยอมรับความจริงหรือเข้าใจความจริงหรือมองเห็นคนอื่นในเรื่องของการความสัมพันธ์แล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมารักแฟนคุณทุกคนก็ได้ หรือเขาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่จะมีความไม่เท่ากันในความสัมพันธ์บ้างในบางอย่าง ลองพิจารณาให้ดีค่ะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นจากความคิดของเราด้วยก็ได้ สองดาบค่ะ พูดในเวลาที่ควรพูดแล้วก็อย่าคิดไปเองกับสิ่งที่คุณเห็นนะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการถูกปิดตาเอาไว้นะคะ ใช้แต่หูเพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเองอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินจนกว่าที่คุณจะได้พูดคุยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ